เยเกจิเม มัจฉริโนกทริยา ปริภาสกา สมณพรามนานัง อิเทวะนิคิปปะสรีระเทหัง กายัสสะเพทานิระยังวชันติ คนตระหนี่เห็นแก่ตัวเหล่านี้ บางพวกมักชอบด่าว่าสมณะชีพราหมณ์ ครั้นเมื่อทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกแล้วหลังจากตายไปเขาย่อมเข้าสู่นรก ในสมัยพุทธกาล ณ หมู่บ้านตุทิคาม ใกล้กรุงสาวัตถี มีมหาเศรษฐีอยู่คนหนึ่งเป็นคนวรรณะพราหมณ์ มีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายหลายสิบโกฏ อันเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษ มหาเศรษฐีคนนี้ชื่อว่าโตไทยะ มีอุปนิสัยตระหนี่ถี่เหนียว ไม่คิดเสียสละแบ่งปัน คิดอยู่แต่ว่าทรัพย์สมบัติของเขาเป็นของมีค่า บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย และพ่อแม่สั่งสมไว้ให้ เขาจะต้องรักษาไว้ และจะต้องทำให้งอกเงยมากยิ่งยิ่งขึ้นไป เขาอบรมสั่งสอนบุตรชายของเขาเสมอเสมอว่า ลูกเอ๋ย ทรัพย์สมบัติของเราเปรียบเสมือนยาหยอดตา หากใช้หยดหยอดบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะหมดสิ้น ดังนั้นเจ้าจงระมัดระวัง อย่าใช้จ่ายทรัพย์ให้มาก อย่าใจง่าย อย่าแบ่งทรัพย์แก่ใครๆ ลูกเอ๋ย เจ้าจงดูอย่างฝูงปลวกที่สร้างรัง พวกปลวกสั่งสมดินวันละนิดวันละนิด ขยันขันแข็ง ไม่นาน รังของมันก็กลายเป็นจอมปลวกที่สูงใหญ่ แข็งแรงมั่นคง ลูกเอ๋ย อีกประการหนึ่ง เจ้าจงดูอย่างฝูงผึ้งที่หาน้ำหวานจากดอกไม้ วันละนิดวันละนิดสะสมเรื่อยไป พอนานวันเข้า รังของมันก็ใหญ่โต อุดมไปด้วยน้ำผึ้งที่หอมหวาน ลูกเอ๋ย ทรัพย์สมบัติของเรา บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย พ่อแม่หามาโดยยาก สั่งสมไว้ให้เรา เราต้องปกปักรักษาไว้ ใครมาขอเจ้าอย่าให้ เจ้าอย่าทำใจดี แบ่งปันให้คนอื่น เพราะพวกคนที่มาขอเหล่านั้น หากเราแบ่งให้แล้ว ก็จะพากันได้ใจ เคยตัวมาขอแล้วมาขออีก จะทำให้ทรัพย์ของเราหมดเปลืองไป โดยเปล่าประโยชน์ ด้วยความคิดอันเป็นมิจฉาทิฏฐิตระหนี่หวงแหนเช่นนี้โตไทยะจึงมิได้แบ่งปันบริจาคทรัพย์สินเงินทองข้าวปลาอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคใดๆให้แก่สมณะชีพราหมณ์ตลอดจนผู้คนที่ยากจนทั้งหลายเลย ตัวเองไม่ยอมให้แล้วยังไม่พอยังอบรมสั่งสอนบุตรบริวารในเรือนของตนให้เป็นคนตระหนี่ขี้หวงตามอย่างตนไปด้วย เวลาเช้าหากมีพระภิกษุสงฆ์อุ้มบาตรเดินมาทางหน้าบ้านเขาจะปิดประตูบ้านและเอ่ยปากขับไล่เสมอๆจนเป็นที่รู้กันในหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ในวัดพระเชตวันนั้นว่า โตไทยะร่ำรวยมหาศาลแต่ไม่ชอบทำบุญข้าวสักทัพพีน้ำสักแก้วก็ไม่แบ่งให้ใครๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเคยอุ้มบาตรไปโปรดโตไทยะหลายครั้งหลายหนแต่โตไทยะไม่สนใจดูถูกดูหมิ่นพระพุทธองค์ว่าเป็นคนขี้ขอมิตรสหายบางคนเคยพูดแนะนำว่า โตไทยะการแบ่งปันทำบุญจะเป็นหนทางทำให้ไปสู่สวรรค์จงแบ่งปันบ้างเถอะทรัพย์สินก็มากมายออกอย่างนั้น แต่โตไทยะโต้แย้งทันทีว่า เราไม่ให้หรอกเราเป็นคนวรรณะพราหมณ์เป็นคนมีบุญวาสนามาแต่เกิด แม้ตายแล้วเราก็จะได้ไปเกิดในดินแดนแห่งพรหมอันรุ่งเรือง โตไทยะมีความมั่นใจในคติสัมปรายภพแห่งตนซึ่งถูกสั่งสอนไว้ว่าคนวรรณะพราหมณ์ทุกคนเมื่อตายแล้วจะได้ไปบังเกิดเป็นพระพรหมทุกคน ด้วยความหลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิตระหนี่ถี่เหนียวเช่นนี้เขาจึงไม่ทำบุญไม่บริจาคทานเลยซึ่งบุตรชายคนเดียวของเขาที่ชื่อว่าสุภมานพก็ประพฤติตนตามแบบอย่างของเขาด้วยเพราะเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดา โตไทยะสะสมเก็บงำทรัพย์สมบัติไว้ในบ้านปกปิดอย่างแน่นหนา นอกจากนั้นบางส่วนก็นำใส่โอ่งใส่ไหไปฝังซุกซ่อนไว้ใต้ดินภายในเขตรั้วเขตกำแพงบ้านมิให้ใครพบเห็นด้วยเกรงว่าจะมีโจรขโมยมาปล้นมาชิงเอาไปขุมทรัพย์ในดินในบ้านของเขามีเพียงเขาและบุตรชายคือสุภมานพเท่านั้นที่รับรู้ แต่ก็ไม่รู้ทั้งหมดเขาแอบขุดฝังไว้อย่างเป็นความลับ แล้วกาลเวลาแห่งชีวิตอันไม่ยั่งยืนนานก็ผ่านพ้นไปตามลำดับ โตไทยะเศรษฐีขี้หวงก็แก่เฒ่าและเริ่มล้มป่วยด้วยโรคภัยขณะเมื่อเขาใกล้จะสิ้นใจจิตใจของเขาบังเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนห่วงใยในทรัพย์สินเงินทองที่สั่งสมเก็บซ่อนไว้ เขาคิดห่วงคิดหวงตลอดเวลาว่า ทรัพย์ของข้าสมบัติของข้าเงินทองของข้า คิดโลภห่วงหวงอยู่เช่นนี้จนสิ้นลมจิตใจหม่นหมองไม่ผ่องใสเลย ด้วยแรงแห่งอกุศลอาสันนกรรมคือกรรมห่วงหวงเมื่อใกล้ตายพอสิ้นใจเขาก็ไปบังเกิดในท้องของนางสุนัขตัวหนึ่งภายในบ้านของเขาทันทีด้วยแรงกรรมนั้นครั้นต่อมาเมื่อนางสุนัขคลอดลูกก็คลอดออกมาเป็นลูกสุนัขน้อยตัวผู้วิ่งวนอยู่ในบ้านหลังนั้น สุภมานพผู้เป็นบุตรชายได้แลเห็นก็บังเกิดความรักใคร่เอ็นดูลูกสุนัขน้อยตัวนั้นด้วยเคยมีความผูกพันกันมาแต่ไม่รู้ว่าลูกสุนัขน่ารักนี้แท้จริงแล้วก็คือโตไทยะผู้เป็นบิดาของตนเพิ่งตายไปไม่กี่เดือนได้กลับชาติมาเกิด อยู่มาวันหนึ่งเมื่อใกล้รุ่งอรุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถี ทรงได้ตรวจดูด้วยพระวรญาณอันเป็นพุทธฤทธิ์ได้ทรงเห็นลูกสุนัขอดีตโตไทยะและสุภมานพปรากฏขึ้นในพระวรญาณจึงทรงมีพระดำริว่า โอ๋หนอ บัดนี้โตไทยะผู้ตระหนี่ไปบังเกิดเป็นลูกสุนัขแล้วหากเราไปโปรดสุภมานพผู้เป็นบุตรของโตไทยะจะเป็นผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยทรงดำริดังนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงอุ้มบาตรเสด็จไปยังบ้านของสุภมานพในเวลาเช้า แต่ขณะนั้นสุภมานพไม่อยู่ออกไปทำธุระนอกบ้านอยู่แต่คนรับใช้ พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุ้มบาตรเสด็จไปหยุดที่ประตูบ้าน เจ้าลูกสุนัขตัวนั้นแลเห็นเข้ามันก็วิ่งเข้ามาขวางทางทันทีและตะโกนเห่าไล่เสียงดังด้วยความไม่พอใจตามอุปนิสัยที่เคยสั่งสมมาในอดีตชาติของมันเสียงเห่าอย่างดุร้ายของลูกสุนัขทำให้คนรับใช้ของสุภมานพได้ยินออกมามองดู เจ้าลูกสุนัขหวงสมบัติตัวนั้นวิ่งเข้ามาใกล้ๆเห่าไล่ไม่ยอมหยุด พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นศาสดาจึงเลี้ยวไปทางลูกสุนัขตัวนั้นด้วยพระเมตตาทรงตรัสแก่มันขึ้นว่า ดูก่อนท่านโตไทยะตอนที่ยังเป็นมนุษย์ท่านก็ดูหมิ่นเราตถาคตบัดนี้ท่านมาบังเกิดเป็นสุนัขแล้วยังมาส่งเสียงเห่าไล่ขัดขวางเราหากตายไปอีกท่านจะต้องไปบังเกิดในแดนนรกสิ้นคำดำรัสของพระพุทธเจ้าเจ้าลูกสุนัขตัวนั้นก็บังเกิดอาการสะดุ้งขนลุกขนพองหูตกหางตกซบเซาลงในทันทีมันหยุดเห่าโดยพลันบังเกิดความสำนึกอับอายว่า โอ้พระพุทธเจ้ารู้จักเรา พระพุทธเจ้ารู้จักเรา พระพุทธเจ้ารู้ว่าเราคือโตไทยะมาเกิดเป็นสุนัข คิดดังนั้นก็หงอยเหงาเศร้าใจเดินคอตกกลับเข้าไปในบ้านทันทีด้วยความอับอายและหวาดกลัวต่อคำพยากรณ์ที่ว่าตัวเองจะต้องตกนรกในภพชาติเบื้องหน้า ลูกสุนัขผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิซบเซาระทมทุกข์ไปนอนหมอบอยู่ในกองขี้เถ้าข้างเตาไฟในครัวด้วยความหม่นหมองไม่ยอมกินข้าวปลาอาหาร ส่วนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ทรงอุ้มบาตรเดินผ่านไป ครั้นพอตอนสายๆสุภมานพได้กลับมาและไม่เห็นลูกสุนัขตัวโปรดของตนก็ถามคนใช้ว่า ลูกสุนัขของข้าไปไหน นาย มันไปนอนหมอบอยู่ตรงกองขี้เถ้าข้างเตาไฟนอน สุภมานพก็ไปดูและร้องเรียกแต่เจ้าลูกสุนัขก็หมอบนิ่งด้วยท่าทางหมองเศร้าไม่รื่นเริงเหมือนดังก่อน สุภมานพพยายามเรียกมันแต่มันก็หมอบนิ่งเหงาซึมเศร้าอยู่เช่นนั้นต่อไป ใครมาทำให้ลูกสุนัขตัวโปรดของข้าเป็นเช่นนี้มีใครตีมันหรือเปล่า สุภมานพถามคนใช้
ไม่มีหรอกนายแต่ที่มันมีอาการเหงาหงอยเช่นนั้นเพราะมันถูกพระสมณะโคดมพุทธเจ้าพูดว่ามันเมื่อเช้านี้
คนใช้รายงาน ฮะพระสมณะโคดมมาเหรอท่านมาว่าอะไรลูกสุนัขของข้า
นายพระสมณะโคดมบอกว่าลูกสุนัขตัวนี้คือท่านโตไทยะมาเกิดและหากตายไปจะไปสู่แดนนรกเจ้าลูกสุนัขพอได้ยินก็ตัวสั่นซบเซาเหงาหงอยเดินโซเซไปหมอบบนกองขี้เถ้าไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเลย
สุภมานพพอทราบเรื่องดังนั้นก็ไม่พอใจโกรธพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง จะเอาเรื่องพระพุทธเจ้าเขารีบรุดไปยังพระวิหารเชตวันในทันที ท่านสมณะโคดมท่านว่าบิดาของเราไปเกิดเป็นลูกสุนัขเหรอเราไม่เชื่อหรอกท่านพูดผิดแล้วบิดาของเราเป็นวรรณพราหมณ์ตายไปจะต้องไปเกิดเป็นพระพรหม ท่านมีหลักฐานอะไรจึงมาพูดพล่อยๆดูถูกบิดาของเราเช่นนี้สุภมานพเอะอะโวยวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสแก่เขาว่า ดูก่อนสุภมานพท่านต้องการพิสูจน์หาความจริงหรือไม่เล่า
อ๋อแน่นอนพระสมณะโคดมเราต้องการพิสูจน์ว่า
คำพูดของท่านจริงหรือเท็จ สุภมานพ ถ้าเช่นนั้นจงตอบเราก่อนว่าทรัพย์สมบัติเงินทองของโตไทยะบิดาของท่านที่เก็บซุกซ่อนไว้ท่านค้นพบหมดทุกอย่างแล้วหรือยัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามสุภมานพครั้นได้ฟังก็เฉลียวใจว่าพระพุทธองค์ทรงรู้ได้อย่างไรเพราะทรัพย์สมบัติของบิดาเขายังหาไม่พบอีก4อย่างคือ 1. พวงมาลัยทองคำมูลค่า100,000 กหาปณะ ก็ยังหาไม่พบ 2. เขียงเท้าทองคำมูลค่า100,000 กหาปณะก็ยังหาไม่พบ 3. ตุ่มทองคำมูลค่า100,000 กหาปณะก็ยังหาไม่พบ และ 4. เงินสดอีก100,000 กหาปณะก็ยังหาไม่พบไม่รู้ว่าบิดาของเขาเอาไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนสุภมานพจึงคิดอยากจะพิสูจน์คำพูดของพระพุทธเจ้า เขาคิดว่าหากเป็นความจริงเขาก็จะได้ทรัพย์สมบัติมากมายที่พ่อซ่อนไว้คืนมา แต่หากไม่เป็นความจริงเขาจะประจานพระพุทธเจ้าว่าพูดโกหกหลอกลวง คิดดังนั้นแล้วจึงบอกว่า
สมณะโคดม ทรัพย์สมบัติที่พ่อของเราซุกซ่อนไว้นั้นยังหาไม่เจอยังมีอยู่อีกมากท่านจงบอกวิธีพิสูจน์มาเถอะ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสแนะวิธีพิสูจน์ให้สุภมานพได้ฟังว่า ดูก่อนสุภมานพท่านจงกลับไปแล้วนำลูกสุนัขตัวโปรดของท่านนั้นไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด เช็ดตัวมันให้แห้งแล้วจัดหาข้าวปลายาตอย่างดีมีรสอร่อยให้มันกินจนอิ่มจากนั้นจงอุ้มมันไปนอนบนที่นอนอันอ่อนนุ่ม พอมันนอนแล้วจงพูดถามมันด้วยคำพูดไพเราะอ่อนโยนว่า มันซ่อนสมบัติไว้ที่ไหนท่านจงไปทำตามเราแล้วมันจะบอกให้ท่านได้รู้ สุภมานพได้ฟังแล้วก็รีบกลับบ้านทันทีเพื่อต้องการพิสูจน์ความจริง เขาทำตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าทุกอย่างคืออาบน้ำและเช็ดตัวให้ลูกสุนัขหาข้าวปลายาตรสอร่อยอร่อยให้มันกินจนอิ่มแล้วอุ้มมันไปนอน พอมันนอนแล้วเขาก็เอ่ยคำพูดถามด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนโยนขึ้นว่า พ่อ พ่อ พ่อซ่อนพวงมาลัยทองคำและทรัพย์สมบัติอื่นๆไว้ที่ไหน จงบอกลูกมาเถิดลูกจะได้ไปขุดขึ้นมาเก็บไว้หากปล่อยไว้ในดินนานๆจะสูญหายไปนะพ่อนะ พูดไปก็เอามือลูบไล้ตัวลูกสุนัขนั้นไปอย่างอ่อนโยน บัดนั้นสุนัขโตไทยะก็รับรู้ มันรีบลุกขึ้นจากที่นอนวิ่งนำหน้าไปในสวน เอาเท้าตะกุยดินอันเป็นจุดที่ฝังทรัพย์สมบัติไว้ในอดีตชาติ สุภมานพเห็นแล้วก็ให้บริวารช่วยกันขุดค้น ในไม่ช้าก็ได้พบขุมสมบัติครบทุกประการ สุภมานพดีใจ อัศจรรย์ใจต่อความหยั่งรู้อันวิเศษมหัศจรรย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาคิดว่า โอ๋หนอ พระพุทธเจ้านี้ทรงทราบได้อย่างไรว่าพ่อของเรามาเกิดเป็นสุนัข ทั้งๆที่ภพชาติปิดบังไว้ก็ยังทรงทราบได้ สุภมานพบังเกิดความเลื่อมใส เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้เขาไปด้วยความเคารพศรัทธา ยกมือน้อมไหว้พระพุทธเจ้า แล้วทูลถามข้อสงสัยของตนขึ้นว่า ข้าแต่พระสมณะโคดมผู้เจริญ ถ้าความดีความชั่วมีจริง ทำไมคนเราจึงเกิดมาแตกต่างกันไม่เหมือนกัน โดยเขาตั้งคำถามขึ้น 14 ข้อ แต่จัดเป็น 7 คู่ 7 คำถามว่า 1. ทำไมคนบางคนอายุสั้น ในขณะที่คนบางคนอายุยืนยาว 2. ทำไมคนบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ส่วนบางคนไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บเลย 3. ทำไมคนบางคนเกิดมารูปไม่สวยผิวพรรณทราม แต่บางคนรูปสวยผิวพรรณงดงามผ่องใส 4. ทำไมคนบางคนเกิดมาไร้ยศศักดิ์ แต่บางคนกลับมียศศักดิ์เกียรติยศสูงส่ง 5. ทำไมคนบางคนเกิดมายากจน แต่บางคนกลับร่ำรวยมาก 6. ทำไมคนบางคนเกิดในตระกูลต่ำ แต่คนบางคนกลับเกิดในตระกูลสูง และ 7. ทำไมคนบางคนเกิดมาโง่เขลาเบาปัญญา แต่ขณะที่บางคนกลับฉลาดมีปัญญามาก ลำดับนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสตอบคำถามของสุภมานพนั้นว่า ดูก่อนสุภมานพ ข้อ 1. การที่คนเราบางคนเกิดมามีอายุสั้น เพราะชาติก่อนเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผิดศีลข้อที่หนึ่งเสมอเสมอ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์จึงมีอายุสั้นพลันตาย ส่วนคนที่มีอายุยืน เพราะมีศีลบริสุทธิ์ ผลแห่งศีลจึงหนุนส่งให้มีอายุยืนนาน 2. คนบางคนเกิดมาแล้วมีโรคภัยไข้เจ็บมากเป็นเพราะชาติก่อนชอบเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นสัตว์อื่นให้เดือดร้อนทุกข์ทรมาน ด้วยผลกรรมนั้นเมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์จึงมีโรคภัยไข้เจ็บมากไม่มีความสุขส่วนคนที่มีสุขภาพดีไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียนเพราะว่าชาติที่แล้วมีเมตตากรุณาไม่ทำร้ายไม่รังแกมีศีลมีธรรมอันบริสุทธิ์เกิดมาเป็นมนุษย์จึงมีสุขภาพดีไม่มีโรคภัยเบียดเบียน 3. การที่คนบางคนเกิดมาไม่สวยไม่งดงามเป็นเพราะชาติปางก่อนเป็นคนขี้โกรธขี้โมโหผลแห่งความโกรธทำให้เกิดมาเป็นคนขี้เหร่ ส่วนคนที่เกิดมารูปร่างสะสวยผิวพรรณงดงามเพราะชาติที่แล้วแล้วมามีจิตใจเมตตาไม่เป็นคนขี้โกรธ 4. การที่คนบางคนเกิดมาไร้ยศศักดิ์มีวาสนาน้อยไม่มียศไม่มีตำแหน่งเพราะชาติก่อนๆเคยมีใจอิจฉาริษยาเห็นใครดีกว่าก็ทนไม่ได้ว่าเขานินทาเขามุ่งทำลายเขา ส่วนคนที่เกิดมามีตำแหน่งสูงมีเกียรติยศก็เพราะชาติก่อนไม่ริษยาคนอื่นเห็นใครได้ดีมีความสุขก็อนุโมทนายินดีกับเขา 5. การที่คนบางคนเกิดมายากจนข้นแค้นเพราะชาติก่อนไม่ค่อยบริจาคทานเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวไม่แบ่งปันไม่เกื้อกูล ส่วนคนที่เกิดมาร่ำรวยมั่งคั่งเพราะชาติปางก่อนเคยบริจาคทานไว้มากยินดีในการให้ไม่ตระหนี่หวงแหน 6. การที่คนบางคนเกิดมาในตระกูลต่ำเป็นเพราะชาติก่อนเป็นคนแข็งกระด้างไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ต่อผู้ที่ควรเคารพ ส่วนคนที่เกิดมาในตระกูลสูงก็เพราะชาติก่อนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ต่อสมณะชีพราหมณ์ต่อผู้ประพฤติดีทั้งหลาย 7. การที่คนบางคนเกิดมาโง่เขลาเบาปัญญาเพราะชาติที่แล้วไม่เข้าไปศึกษาหาความรู้จากสมณะชีพราหมณ์ไม่เข้าไปฟังธรรมกับบัณฑิตส่วนคนที่เกิดมามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดก็เพราะชาติก่อนเป็นคนชอบเข้าไปศึกษาหาความรู้ฟังธรรมจากสมณะชีพราหมณ์เรียนรู้จากเหล่าบัณฑิตอยู่เนืองนิดดังนี้ คำตอบของพระพุทธเจ้าสร้างความพอใจเลื่อมใสศรัทธาให้กับสุภมานพเป็นอย่างยิ่ง เขาก้มลงกราบ กราบ กราบ ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขึ้นว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง สุภมานพบุตรของโตไทยะ มีใจศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยสมาทานศีลมันบริจาคทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครั้นสิ้นชีวิตจากชาตินั้นแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวงสวรรค์ส่วนโตไทยะสุนัขขี้หวงตัวนั้น ครั้นเมื่อตายแล้วด้วยความที่ไม่เคยทำบุญเป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนซ้ำยังเห่าไล่ขัดขวางพระพุทธเจ้า แรงกรรมนั้นจึงชักนำให้ลงไปบังเกิดในนรกตราบจนเท่าทุกวันนี้ เยเกจิเม มัจฉริโนกทริยาปริภาสกาสมณพราหมณานัง อิเทวะนิคิปปะสรีระเทหัง กายัสสะเพทานิระยังวชันติ คนตระหนี่เห็นแก่ตัวเหล่านี้บางพวกมักด่าว่าสมณะชีพราหมณ์ครั้นเมื่อทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกแล้ว หลังจากตายไปเขาย่อมเข้าสู่นรก